ตอนที่50เทพไปลีซังฉันถามว่าเมื่อกี้นายบอกจะฆ่าใครผมเปล่าผมไม่ได้พูดอะไรนะครับใส่หัวไปซะแล้วถ้ายังมีครั้งหน้าฉันจะกระชากหัวนายไปส่งถึงมือไปลี่ห่าวด้วยตัวเอง ปู่ไปเทพไปมอโยถ้าฉันไม่มานายก็จะลงมือเลยเหรอเขาจะฆ่าผมผมก็ต้องฆ่าเขาก่อนไม่กลัวคนที่อยู่ข้างหลังเขาจะมาแก้แค้นหรือไงไปลี่ห่าวปู่ของไปลี่ซังเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยไปลี่แถมยังเป็นอาชีพขั้นสูงระดับ81นะมากที่สุดก็แค่กลับสนามรบปฐมภูมิผมมั่นใจว่าจะอยู่รอดได้ครับเด้เจ้าเด็กคนนี้เหมือนฉันสมัยหนุ่มๆไม่มีผิดทำอะไรไม่มัวแต่พะวงหน้าพะวงหลังอย่างไอ้บุตรเทพสารณจักรกูหรอคิดจะฆ่าก็ฆ่าเลยแต่แก่เด็กตามไปถล่มที่นั่นจนราบเป็นหน้ากองไปเลยพวกมันไม่กล้าแม้แต่จะปล่อยต่อที่กระมิบเอาไว้ในตูดด้วยซ้ำจำเอาไว้ในโลกนี้น่ะหมัดใครหนักกว่าก็ชนะไปความยุติธรรมกับอำนาจได้มาจากความสามารถของตัวเองทั้งนั้นฉันส่งวิธีเลื่อนระดับให้นายแล้วเอาไว้นายรวบรวมวัสดุได้ครบเมื่อไหร่ฉันค่อยหาคนมาช่วยนายอีกทีได้ครับภารกิจใหม่ก็ส่งให้แล้วเหมือนกันรีบไปทำซะนะพวกเธอ3คนทำได้ดีมากดูเหมือนพวกเธอจะต้องไปวิ่งวุ่นกันอีกแล้วสินะงานแข่งใหญ่ครั้งนี้จัดขึ้นที่เมืองนานหงไว้ถึงเวลาพวกเราค่อยไปเจอกันที่นั่นนะได้เลยพี่เทาคุณปู่ไปให้ภารกิจอะไรมาหรอให้ฉันไปฆ่าปีศาจก้นบึ้งที่ป้อมปราการหมายเลข3อย่างต่ำๆตราทหารก็น่าจะเลื่อนเป็นร้อยตรี2ดาวแค่นี้เองไม่นอกป้อมหมายเลข3มีอาณาจักรลับธาตุปรากฏขึ้นเทพไปให้ฉันไปรวบรวมคริสตัลธาตุในอาณาจักรลับนั่นกลับมาจำได้ว่าพื้นที่นอกป้อมหมายเลข3มีอีกชื่อคือที่ราบธาตุที่นั่นเคยเกิดสงครามครั้งใหญ่มาแล้วครั้งหนึ่งนักเวทธาตุที่ผ่านระยะเปลี่ยนถ่ายมาแล้ว3ครั้งเกือบ100คนไร่บนโจมตีด้วยเวทต้องห้ามกันเป็นพันๆครั้งจากผลกระทบของธาตุพวกนั้นในเวลาต่อมามีสัตว์ธาตุถือกำเนิดขึ้นมามากมายฉันก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันสัตว์ธาตุจะหน้าตาเป็นยังไงนะไปดูก็รู้แล้วไม่ใช่หรอแท่นส่งตัวของอะคาเดมี่แท่นส่งตัวป้อมหมายเลข3ถึงแล้วสุดท้ายฉันก็ไม่ชินกับการส่งตัวระยะไกลประเภทนี้อยู่ดีแกนผลึกธาตุไฟระดับต้น 100,000 เหรียญต่อก้อนวัตถุเสริมใช้กับอาวุธจะเพิ่มความรุนแรงในการสร้างความเสียหายจากธาตุไฟใช้กับอุปกรณ์ป้องกันจะเพิ่มความต้านทานจากธาตุไฟแกนผลึกธาตุลมระดับต้น 100,000 เหรียญต่อก้อนแกนผลึกธาตุน้ำระดับต้น 100,000 เหรียญต่อก้อนแกนผลึกธาตุคง drop มาจากสัตว์ประหลาดธาตุนั่นแหละเหมือนจะเป็นสินค้าขายดีประจำถิ่นของป้อมหมายเลข3เสียดายจังซื้อไปฉันก็ใช้ไม่ได้เข้าไปดูสัตว์ประหลาดธาตุข้างในดีกว่า ไอ้หนูออกกันไปแบบนี้จะตายเอาเปล่าๆมันอันตรายอย่าไปเลยสัตว์ประหลาดที่อ่อนที่สุดที่นั่นก็ระดับ33แล้วพวกเธอระดับสูงสุดแค่26เก็บชีวิตไว้ไปซ่าที่อื่นก่อนเถอะมีอะไรหรอพวกเขาจะออกไปข้างนอกครับหัวหน้าระดับ26กับระดับ25ออกไปหาที่ตายหรือไงรุ่นพี่อยู่ไหนใครเป็นคนดูแลทำไมถึงส่งพวกเธอมาที่นี่ ผู้ธาตุไฟระดับ 33อ๋อ นี่เธอ เร็วคุณสมบัติของโครงกระดูกพวกนี้ต้องสูงมากแน่ๆโจมตีคลั่งสังหารภูตไฟระดับ 33 ประสบการณ์บวก 165,000 ชะชั่วพริบตา กระดูกระดับ 26 ฆ่าภูตไฟระดับ 33 ในเสี้ยววินาทีเนี่ยนะ ตราร้อยตรี ทั้งที่อายุยังน้อยขนาดนี้ กว่าฉันจะเป็นร้อยตรีตอนนั้นก็ระดับตั้ง 38 แล้ว ทีนี้พวกเราออกไปได้หรือยังคะ ไปเถอะพวกเขาก็ระวังกันไปนะ แต่เพราะเซนเซียของเรา มีคนทุ่มเทกับการเฝ้าดินแดน แล้วก็เข้มงวดเอาจริงเอาจังแบบพวกเขานี่แหละ ถึงสงบสุขอย่างทุกวันนี้ได้ ฉันเข้าใจพวกเขา อะเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย <laughs> ยังจะขำอีก มันน่าขำตรงไหนกันอะ ผู้ธาตุลม ผู้ธาตุลมระดับ 34 พลัง 4,000 ความว่องไว 4,000 จิตวิญญาณ 7,000 ร่างกาย 5,500 ทักษะก้อนลม พายุ ใบมีดลม คุณสมบัติภูมิคุ้มกันธาตุลม ตั้งใจจะเยาะเย้ยกันว่านักรบโครงกระดูกของฉันบินไม่ได้หรือไง เชื่อ พวกมันไม่มีศพหรอ ถ้าแบบนี้ก็ใช้ศพระเบิดไม่ได้ มอโย นายรู้สึกอะไรไหม แผ่นดินไหว องค์ประกอบของธาตุต่างๆกำลังแปรปรวน มีคนอยู่ตรงนั้น หนี หนีไป อย่ามัวแต่ยืนบื้อ ถ้าไม่รีบหนีตอนนี้ ก็ไม่มีทางรอดแล้วนะ พวกเขาไปบุกรังผู้ทาสมาหรอ อาณาจักรลับธาตุก่อตัวแบบสุ่ม เวลาปรากฏขึ้นธาตุต่างๆจะแปรปรวน ส่งผลให้ผู้จำนวนมากถือกำเนิดขึ้นในพริบตา พอดีเลยนึกว่าจะไม่เจออาณาจักรลับธาตุวันนี้ซะแล้ว แล้วมายืนเท่ทำอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้โด ไม่เห็นกองทัพผู้ทาสข้างหลังเหรอ คนบ้านนะสิ อยากตายก็ปล่อยเลย พวกเราหนีกันก่อน จงตื่น ฆ่าเลย สังหารผู้ธาตุไฟระดับ 34 ประสบการณ์บวก 170,000 และสังหารไปอีก 4 ตัว เสียงนี่มันอะไร ปวดหัว คุณสมบัติวิญญาณของเราค่อนข้างสูง เลยไม่ได้รับผลกระทบ เสียงนี้น่าจะเป็นเสียงกรีดร้องของราชินีธาตุผู้ปกครองอาณาจักรลับธาตุคำสาปเชื่องช้าเคีย ไม่อยากเชื่อว่าจะรอดมาได้ ฉันนึกว่าตัวเองต้องตายซะแล้ว เหนื่อย เหมือนพวกมันไม่ไล่ตามมาแล้วล่ะ พวกนายดู สองคนนั้นเป็นใครรับมืออย่างโหดวัตถุอัญเชิญโครงกระดูกนั่นน่ากลัวโคตร ต้องเป็นอาชีพอะไรวะน่าถึงจะอัญเชิญวัตถุอัญเชิญประเภทนี้ออกมาได้ ให้ตายเมื่อกี้พวกเรายังคิดว่าพวกเขาแม่งบ้าหยุดลอย หยุดร้องสักที หัวเกือบระเบิดน่ะคริสตัลธาตุจะ drop จากราชินีธาตุที่อยู่ในอาณาจักรลับเท่านั้น ไปกัน สวยจัง แปลก ข้างในเหมือนจะมีอะไร ทางเข้านี่เอง เข้าไปแหละนะ อาณาจักรลับไม่เหมือนกับ dungeon มันคือมิติที่ตั้งอยู่โดดๆอาจเจอกับคนอื่นเข้าก็ได้ ระวังตัวด้วย นี่มันวังน้ำแข็งนี่ ไปสำรวจเส้นทาง กระดูกพวกนี้ใช้ทำแผนที่ได้ด้วยหรออเนกประสงค์เกินไปแล้ว ไว้เจอทางหลักเราค่อยเดินทางต่อ ไปกันเถอะเจอทางออกแล้ว เร็วจัง น้องกระดูกทำงานเก่งชะมัด แม่ทัพธาตุน้ำหัวหน้า ระดับ 37 พลัง 13,000 ความว่องไว0จิตวิญญาณ 13,000 ร่างกาย 16,000 ทักษะเสาน้ำแข็ง พายุน้ำแข็ง น้ำท่วมล้นฟ้า คุณสมบัติพิเศษ ลดความเสียหายทางกายภาพลงกึ่งหนึ่งภูมิคุ้มกันธาตุน้ำแข็ง ความว่องไวเป็นศูนย์หรอ มันกับวังน้ำแข็งประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน เคลื่อนไหวไม่ได้ พอโดนลดความเสียหายลงครึ่งหนึ่ง การโจมตีของกระดูกก็แทบไม่ได้ผล โชคดีที่เรามีกระดูกจำนวนมากพอ พายุน้ำแข็ง ทุกตัวกลับมิติอัญเชิญ มีแบบนี้ด้วยเหรอ อย่างนี้นี่เอง มิน่าความว่องไวเป็นศูนย์เพราะได้ศักยภาพฟื้นฟูมาแทนที่ แต่ถ้าสร้างความเสียหายได้เร็วกว่าการฟื้นฟูของแก แค่นั้นก็น่าจะพอแล้วใช่ไหม ออกมาเลย ผู้พิทักษ์ด่านหน้าวิญญาณ ระดับ 33 พลัง 15,000 ความว่องไว 13,000 จิตวิญญาณ 10,000 ร่างกาย 15,000 ส่งก็เป็นบอส dungeon ความยากนรก ขนาดระดับแค่ 33 คุณสมบัติสูงกว่าแม่ทัพท่าที่เป็นระดับ 37 บรรดานักรบของฉันออกมาช่วยกันหน่อย แม่จบแบบนี้ก็ค้างสิครับ รออะไร ถ้าจบแบบไม่มีการต่อสู้นี่ยังพอรับได้ แต่นี่อะไรกัน อัญเชิญบอสมาเสร็จแล้วก็ตัดจบเลย ให้ตายเถอะ แล้วพระเอกของเราก็โชว์เทพหน้าสาวเหมือนเดิม แล้วก็มีพล็อตที่ตัวประกอบต้องวิ่งออกมา ไอ้หนุ่มอย่าอยู่ตรงนั้นปีศาจหลังม้าหนีเร็ว เป็นพล็อตที่ต้องมีให้พระเอกโชว์เทพนะครับ แล้วก็ที่ผมเดาอีกอย่างหนึ่ง พระเอกจะออกจาก dungeon ตรงนั้น แล้วก็จะเจอคนหาเรื่องไม่ก็ปีศาจก้นบึ้งออกมา แน่นอน 99%ไม่ก็มีคนเข้าไปหาเรื่องพระเอกในอาณาจักรลับธาตุผมเดาแบบไม่ให้ค้างกันนะครับ ยังไงก็รอติดตามต่อไปด้วยนะครับ ถ้ามีตอนใหม่มาผมจะลงต่อแน่นอน แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามเพจกดแปลด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแปลต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ลงคลิปช้า เพราะว่าเกิดเรื่องที่หลังบ้านนิดหน่อย แต่ก็ปัญหาได้คลี่คลายแล้วครับ